โอเคเจอแล้วนั่นไง ฉัตรสีทอง มีคนเอา ของมาบูชาด้วยครับนี่ไงสวยไหม อ๋อเป็นรอยเท้า คนตัวใหญ่ครับ นี่เลยเป็นอุ้งเท้าอย่างสวยเลย นี่ซ้ายอันนี้ขวาครับ อันนี้เป็นรอยส้นเท้าขวาครับ โอเค เฮ้ยมีคนมาไหว้พระพุทธบาทแล้วทิ้งพลาสติกครับนั่นไงนี่ อันนี้เท้าซ้ายอันนี้เท้าขวาครับอันนั้นเท้าซ้าย ใครจะมานมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับสองรอยนะเท้าขวาและเท้าซ้ายเนี่ยเท้าขวาเท้าซ้ายเพราะว่าสังเกตจากนิ้วโป้นะแล้วก็อย่า วางขยะไว้ด้วยนะครับอย่าอย่าวางนะเนี่ยแบบนี้เดี๋ยวผมจะถือไปทิ้ง เดี๋ยวเราจะทำความดีด้วยกัน ถือขยะไปทิ้งนะแบบลูกเสือนะ ลูกเสือเนตรนารี